สัก500ป่ะ500 500 500ป่ะ ได้กี่กล่องวะ500อ่ะ 500M เราวันนี้เราจะได้สักเท่าไหร่กันเชียวเดี๋ยวเรามาเปิดเลยดีกว่า 500M กล่องละ 7M เราเปิดได้ทั้งหมด71กล่องเพื่อนๆผมว่าอันเนี้ยมีฟื้นเอาจริงๆยังไงก็ฟื้นดอกนี้ยังไงก็ฟื้นป่าเพื่อนๆลุย ทีละ10กล่องนะครับผมไป10กล่องแรก เช็ดเค กล่องที่ต่อไปครับไป เฮ้ย ได้เรื่องอยู่เนี่ย อันนี้แพงอยู่นะเพอร์9แพงหรอวะ ไป10ไป เฮ้ยไอตีม8 30 40 MU อีก10กล่องครับ ฮึบ ฮึบ คือเพอร์9เพอร์9ไป เออไม่มี ไป คือกูว่าเอาแล้วแหละ เรียบร้อย 500M จันตากูนี่ไง ฟื้นมากเลยปะ 500M ที่เราเปิดไปเมื่อกี้นะครับเราจะได้เดี๋ยวขอจัดก่อนเดี๋ยวแม่งไม่งั้นเราคำนวณไม่ได้ ผมกะไอติม11 3เม็ดเลยนะก่อนเปิดไปแก9ครับ2อันครับ 70M ครับเอาแล้วเริ่มฟื้นแล้ว79 79 80 94 94 100 123 130 162M 163เรียบร้อย เราได้มาทั้งหมด 163M นะครับเท่ากับว่าเราโดนไปทั้งหมด 338M แล้วต้องมานั่งขายพวกแม่งอีก ตามสภาพ พอแล้วพอกันทีไอ้เหี้ยดวงโคตรไม่ใช่ดวงเหี้ยหรอกไม่รู้ว่ากล่องมันเหี้ยหรือดวงกูเหี้ยกันแน่นี่